เช็คอินใช่ไหม
เช็คอินเช็คอินอิงออนไทยคิเช่น
อิงออนไทยคิทเช่นนะคะ ร้านอาหารไทยของคนไทยในต่างแดนนะคะทุกคน วันนี้สั่งไว้เป็นข้าวขาหมูนะคะ ก็มีลูกค้า เข้ามาสั่งเรื่อยๆ เราก็ยืนรอไปก่อน เพราะว่าเราไม่รีบนะคะทุกคน นี่นะคะ ก็วันนี้ก็จะเป็น มีแกงเขียวหวานนะคะ มีแกงพะแนง มีผัดไทยแล้วก็ผัดเปรี้ยวหวานด้วยนะคะ
Okay. Whichever you think's best, I'll have.
ราคา ต่อกล่องอยู่ที่7ปอนด์50
Because if you're going to like it, my wife will like it.
หรือประมาณเกือบ400 บาทนะคะ ประมาณเท่าไหร่350ไหมประมาณ 350 บาทนะคะ
And here's your 750, yeah?
ต่อกล่องนะคะ นี่นะคะ แกงเขียวหวานปอเปี๊ยะ
ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง
ผัดไทย แล้วก็ผัดเปรี้ยวหวานนะคะทุกคน ก็มีแคบหมูด้วยนะคะ
ทำเองนะแคบหมู
แคบหมูทำเองนะคะแม่ค้าทำเอง อันนี้แม่ครัวหัวป่านะคะ สุดหล่อนะคะ <laughs>
I'll pay you, darling.
สุดหล่ออยู่ที่นี่นะคะ แม่ครัวหัวป่า ร้านเพิ่งเปิดนะคะ ที่นี่ร้านเปิดนานแค่ไหนแล้วคะ
ฮะ
เปิดนานแค่ไหนแล้วนะ
เพิ่งเปิด
ถึงเดือนยัง
ถึงแล้ว
ประมาณหนึ่ง
ยังไม่ถึงประมาณ3
ยังไม่ถึงเดือนใช่ไหมประมาณหนึ่ง3 อาทิตย์เนาะนี่นะคะ นี่ก็เมนูนะคะ เมนูก็อยู่ตรงนี้ stir fry
มันตักง่าย
ส้มตำก็มีนะคะทุกคน
ง่ายไงใช่ไหมล่ะ
มีส้มตำมี special fried rice แล้วก็ต้มยำ fried rice ด้วยนะคะ นี่ก๋วยเตี๋ยวก็มี นี่เมนูก๋วยเตี๋ยวนะคะ เมนูก๋วยเตี๋ยว แล้วก็จะมีข้าวผัด ข้าวผัดโบราณ ไก่ทอด ข้าวผัดกะเพรา นี่ข้าวขาหมูของวันนี้นะคะทุกคน
ข้าวผัดต้มยำอะไรเงี้ยก็มีนะครับ
ขอดูหม้อขาหมูหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
เมนูพิเศษของวันนี้นะคะ หม้อขาหมู สวัสดีค่ะ
Go do some work.
นี่นะคะ
Work it now. Go do some work.
ขาหมูน่าทานอร่อยอร่อยนะคะทุกคน 6 ล้านดวงใจมาแล้วนะคะ
มีคากิมีเนื้อ
คากิใช่ไหม ของพี่ไม่เอาเนื้อเอามัน พี่สั่งไว้กล่องหนึ่ง
จ้ะเดี๋ยวรอ อีกออนมานะคะ
รอแม่ครัว หัวป่ามาก่อนใช่ไหม ก็
Can I have salmon yesterday, then, darling?
กล่องนี้นะคะ
ฮะ ผัดไทย
Yeah, please.
โอเค
ลูกค้าก็มาเรื่อยๆนะคะ
ว่าผัดไทยไก่
เพราะว่า
อยู่ไร
เป็นตลาดนะคะทุกคน
Prawn one instead of the
อ่าโอเค no chicken pork
I want prawn one, yeah. Yeah. No, get me one chicken, one prawn.
เป็นตลาดอยู่ในตลาดเลยนะคะ
No, one chicken.
อ๋อ
ก็จะมีร้านขาย
Sleep. Sleeping.
นี่นะคะ ก็จะมี เป็น foodtruck อยู่ตรงนู้นก็มี ตรงนี้เราก็นั่งทานได้ สำหรับให้เรานั่งทานแล้วก็ มี foodtruck ตรงนู้นก็มี ค่ะ เป็น foodtruck แล้วก็เป็น เต็นท์ขายของก็มีนะคะ เต็นท์
ก็กำลังจะยุ่ง กำลังจะยุ่ง
นี้นะคะ เดี๋ยวไปเดินดู
นะจ้า
นี่นะคะ ก็จะมีเต็นท์ขายของนี้ อันนี้ผลไม้ ขายผลไม้ขายผักนะคะ ผลไม้ขายผัก ก็จะมีร้านชากาแฟ ชากาแฟอยู่ตรงนู้นนะคะ
ว่ายังไงคะ
ไม่มีเน็ต เออเน็ตมาแล้ว
อ้าวเหรออ๋อนี่คืออ๋อมาถ่าย
เน็ตมาแล้ว
<chuckles> เออเรียกคนมาซื้อก่อนแท้
ไม่
ก็เรียกมาเต็มเลยเนี่ย
เขาจะเอาอะไร
อ่ะเน็ตมาแล้ว เน็ตมาแล้ว เพนนภาสวัสดีค่ะ
You want spicy?
สวัสดีค่ะ คุณเพนนภา เมื่อกี้เน็ตหายไปนะคะ
I have to go to college if I have it. If I have problem. Spicy.
ลูกค้ามาตลอดนะคะ
You want the noodle or you want just like you eat now?
อากาศเย็นนิดนึง นี่นะคะ ลูกค้าก็มาเรื่อยๆนะคะทุกคน ลูกค้ามาตลอดมาเรื่อยๆ ขายได้ตลอดนะคะ ขายดีทุกวันนะคะ เพิ่งเปิดได้ 3 อาทิตย์นะคะ เปิดวันอังคารถึงวันเสาร์นะคะทุกคน เพราะว่าตลาดเขาปิดวันอาทิตย์กับวันจันทร์เนาะ เปิดตั้งแต่ 10 โมงถึงบ่าย 3นะคะ แต่บางทีก็ก่อนบ่าย 3ก็หมดแล้วนะ อาหาร นกพิราบ มีที่ให้นั่งด้วยนะ แล้ว แล้วคนเลยนะคะ ไม่ครัวไปแล้ว เน็ตก็เดี๋ยวหลุดหลุดหายหายๆนะทุกคน โอ้ยนกพิราบตัวนี้สีสวยใช่ เราก็ต่อคิวรออาหารของเรานะคะ ก็ดูนกพิราบรอไปก่อน นี่ คนก็เดิน ไปไหนจ๊ะ
ไปซื้อผัก
อ๋อ โอเค ถ้าหน้าร้อนก็คนน่าจะเยอะอยู่ ตอนนี้ก็คือตลาดเพิ่งจะเปิดเนาะ แล้วก็รถก็ยังมาไม่เต็มเท่าไหร่ พวกfoodtruck ทั้งหลายนะคะ แต่ว่าโชคดีที่ว่าตรงนี้มีอาหารไทยร้านเดียวเนาะ ขายดิบขายดีนะคะทุกคน ผู้หญิงคนนี้เขาอยากลองข้าวขาก็สั่งกับแม่ค้าอยู่นะคะ นี่นะคะ อาหารไทยดังไกลทั่วโลกนะทุกคน รถ foodtruck ก็เล็กๆนะคะ น่ารักน่ารัก ก็ทำงานได้2คนพอดีนะคะ ก็ให้เขาแซงคิวเราไปก่อน เพราะว่าเราก็ ถ่ายวิดีโอไปก่อนนะคะ ข้างหลังก็เป็นทางเดินแล้วก็ เป็นร้านกาแฟนะคะทุกคน ร้านกาแฟอยู่ตรงนู้นแล้วก็เป็น อันนี้ก็ อีกอันหนึ่งนะคะ foodtruck ของกรีกนะคะ อันนี้ของกรีก อันนี้ของไทย นี่ของไทยนะคะ ขาดขาดหายหายนะคะ โคล่าล่า สวัสดีค่ะ ที่นี่อังกฤษค่ะ อยู่อังกฤษค่ะ ก็มา น้องเขาเปิดfoodtruck เป็นอาหารไทยในตลาด market นะคะ ก็เลย สั่งอาหารน้องเขาไว้ก็เลยมารอรับ แต่ว่าพอดีมีลูกค้า นี่มาแล้ว นี่หนาวไม่หนาวก็ดูแม่ครัวนะคะ แม่ครัว <laughs> หนาวมากนะคะ พามาดูแม่ครัวหนาวมากเลยค่ะ อันนี้ถือโทรศัพท์ก็มือสั่นแล้ว นี่นะคะเมนู เราลูกค้า VIP เรามาก่อนเราได้ทีหลังนะคะ <laughs> VVIP นะคะ
VIP ก็เป็นอย่างนี้แหละขนาดก๋วยเตี๋ยวสั่ง
เออ
VIP ยังแพงกว่าเลย
<laughs> แพงกว่าด้วยนะคะ แล้วก็ได้สุดท้ายด้วยนะคะ <laughs> คิดดูเอา VIP ขนาดไหนนะคะ นี่นะคะ อาหารของวันนี้ ก็จะมีเมนูเขียนให้แบบนี้ทุกวัน เมนูเปลี่ยนทุกวันนะคะทุกคน
เป็นอาหารพิเศษเปลี่ยนทุกวัน
เปลี่ยนทุกวันค่ะ
วันนี้มีก๋วยเตี๋ยว
เน็ตหายบ่อยมาก
ไม่ แบบแขกไม่กินหมูแต่ต้องแอบกินหมูอ่ะ
เออ
จะไม่กล้าไปโรงเรียนไง
เขาก็อยากลองอะเนาะพูดถึงนะ
เขาเห็นข้าวขาหมูไง
หนาวมือแข็งแล้ว นี่นะคะอิงออนไทยคิทเช่นนะคะทุกคน แม่ครัวหัวป่า อาหารอร่อยมาก โอเค
พรุ่งนี้ก็มีอาหารพิเศษนะ
พรุ่งนี้มีอะไรคะ
พรุ่งนี้มีก๋วยจั๊บกับ แกงไตปลา
โอเค ขอผัดไทยใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะนี่ผัดไทยไก่
ขอดูหน่อยนะ ขอถ่ายหน่อยนะคะ
ได้เลยจ้า
ผัดไทยนะคะทุกคน หอมนะ หอม หิวข้าวแล้วเนี่ย ทำผัดไทย
อันนี้สำหรับสองที่
โอเค
ผักหมู
แล้วลูกค้าคนนี้เขาสั่งอะไรอ่ะ
เขาสั่งผัดไทยไก่สองที่
โอเค
เออส่วนคนนั้นเป็นแขกแอบกินหมู
<chuckles> เขาก็อยากจะลองชิมมั่งอะเนาะหน้าตามันก็น่ารับประทานใช่ไหมล่ะ ผัดไทย ขาหมูรอก่อนนะคะ
เส้นอะไรคะมีอยู่ในตู้เย็นลูก
ขาหมูรอก่อน
พอมันแฉะ
ค่ะ ใส่ซอสจะได้สีสวยเนาะใช่ไหม
ใช่ค่ะอันนี้เป็นซอสผัดไทยนะคะ
โอเค
เรามีเคล็ดลับเฉพาะร้าน
สูตรเฉพาะสูตรลับเฉพาะของร้านใช่ไหมคะ
ใช่
สีสวยมาก โอเคเอาแค่20 นาทีก็ลงแล้ว
อืม
พอแล้วหิวข้าวแล้ว
อะไร
<chuckles> มาได้20 นาทีแล้วโอ๊ยหอมอ่ะหรือจะเปลี่ยนใจวะ
จะเอาผัดไทยเหรอ
เปลี่ยนใจสั่งผัดไทยได้ไหมอะ
นี่เหรอต้นหอมไม่ใส่หมดนี่เลยเหรอ
ข้างล่างมันมีนั่นด้วย
<chuckles>
ไม่ใช่นะคะ ของว่าของเลยแค่นั้นก็ไม่เหลือเหรอ
ขายดิบขายดีนะคะของไม่พอขายเลย
ค่ะวิ่งซื้อ
วิ่งซื้อทั้งวันใช่ไหม
ค่ะลองได้นะ
แต่พี่ลองผัดไทยดีกว่า
เป็นอันเสร็จสิ้นจ้า
เรียบร้อยใช่ไหมอา
ใช่
ก็ใส่กล่องแบบนี้ กล่องใหญ่นะคะคุ้มค่าคุ้มราคา โอเคหนาวแล้วลงแค่นี้นะคะทุกคนมือสั่นแล้วนะคะ